สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าคนบ้านๆมาอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อังมาพร้อมกับดอกไม้ที่สวยๆนะคะ แล้วก็แปลกตามากๆด้วยค่ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นที่เขาห้อยๆย้อยๆนะคะ อันนี้คือพวงแสดเหลืองค่ะ หรือว่าพวงแสดทองนะคะ หรือเราจะเรียกเขาอีกอย่างหนึ่งว่าหงอนนกยูงก็ได้ค่ะ สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่อังก็เลยขอเสนอนะคะ เขาเป็นไม้เถานะคะ ไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งค่ะ พวงแสดนี่มีหลายชนิดมากๆนะคะ แล้วก็นิยมปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ ลักษณะลำต้นของเขานะคะ จะเป็นไม้ เอ่อ ไม้เนื้อแข็งนะคะ แล้วก็แตกกิ่งก้านค่อนข้างเยอะมากๆด้วยค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนี่ค่ะ เวลาเราตกแต่งเขานะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ตกแต่งนะคะ เขาก็จะแตกกิ่งก้านเยอะแยะมากมายแบบนี้ละค่ะ ลักษณะใบนะคะ เป็นใบแบบประกอบนะคะ แล้วก็รูปไข่ค่ะ ปลายแหลมนะคะ ขอบ เอ่อ ขอบใบนี้เป็นฟัน ฟันเลื่อยนะคะ เป็นหยักแบบฟันเลื่อยค่ะ แผ่นใบนี้เขียวเข้ม ด้านหลังใบนี้สันกระดูกเห็นเด่นชัด แล้วก็มีลายริ้วๆนูนขึ้นมาเป็นสีเขียวอ่อนๆ ใบก็จะก้านหนึ่งก็จะประกอบไปด้วย ห้าหก ใบแล้วแต่นะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวาคือเรียงกันเลยค่ะ นี่ก็คือดอกตุมๆของเขานะคะ ดอกตุมๆก็จะออกตรง เอ่อ ยอดของก้านนะคะ ดอกนี้จะออกเป็นช่อค่ะ ช่อกระจุกนะคะ ที่ปลายกิ่งไม่ใช่ปลายก้าน <laughs> ต้องขออภัยด้วยค่ะ ดอก ดอกรูปดอกคล้ายๆดอกเข็มนะคะ สีส้มอมเหลือง สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะมีจะงอยนะคะ แล้วก็เกสรค่ะ ช่อหนึ่งก็จะออกแล้วแต่นะคะ ถ้าสมบูรณ์ก็จะออกค่อนข้างเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ผลของเขาก็มีนะคะ ผลของเขาก็มีค่ะ เป็นรูปฝัก เอ่อ ขอบแบบขนานแคบๆนะคะ ชอบแดดจัดนะคะ ชอบแดดจัดตลอดทั้งวันเลยล่ะค่ะ ดินร่วนปนทรายนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยผสมด้วยนี่ก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ น้ำนี่ชอบวันเว้นวันนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง พวงแสดเหลืองทองค่ะ สวัสดีค่ะ